สวัสดีจ้า โอ้ย ได้อะไรกินกันวันนี้ โอ้ย พินก็ได้ปลาทอด งาน แล้วก็แกงเห็ด ที่นี่เขาเรียกว่าเห็ดขายวันบ้านเราก็เรียกเห็ดผึ้ง ลมแรงเลย ออกไปปลูกไอ้หอมมาลมแรง เลยเข้ามาทำกับข้าวอันแกงเห็ด แกงง่ายๆนะก็คือ ก็ใส่น้ำปลาไม่มี น้ำใบยะนางหรอกเพราะว่าขี้เกียจไปซื้ออัน ลมมันแรงขี้เกียจไปขับรถไป ก็เลยว่าบ่ไป เลยเอาที่มี วางกิน อันปลาร้าทอดนี่แหละ อร่อยแต่ว่า ไม่ได้ถ่ายคลิป ให้ดู ทอด3ตัวกินหมดไปตัว เหลือ ตัวครึ่ง พินบอกกับน้องสาวพินที่อยู่วังน้อย ที่เขาอยู่วังน้อยนะบ้านอยู่วังน้อย บอกกับเขาว่า พี่อยากไปเมืองไทยอยากไปซื้อปลาร้ามาไว้กินที่นี่ อยากไปซื้อปลาร้า อยุธยา อร่อย เพราะน้องเคยพาไปซื้ออยู่ สังปู่พินอ่ะสังปู่พินสังพ่อพินอ่ะ เขาทำปลาร้ากินกันเอง ไม่ค่อยได้ซื้อหรอก ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อไม่ซื้อเลยล่ะทำปลาร้ากะปิ ปลาร้ากะปิแล้วก็ น้ำปลา ไม่ซื้อ บ้านพินไม่เคยซื้อน้ำปลากิน คือบ้านพินอยู่ติดกับคลอง แต่ก่อนตะกี้โอ้ยหาปลาหากุ้งหาอะไรง่ายง่ายทุกคนทุกมื้อนี้ไม่มี บอกกับน้องว่าอยากกินผักบุ้งนะ น้องบอกว่า แบบว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วอ่ะ ก็ไปเก็บผักบุ้งที่นา น้ำแห้งๆอะไรเงี้ยขลุกขลักน้ำแบบ จะแห้งดีไม่แห้งดี ก็เลย บอกกับน้องแล้วบอก เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพี่เออ อยากไป ข้าวเหนียวใช้ช้อนไม่ได้ อันเอาข้าวเหนียวมาเทมา ถุงหนึ่ง มันเหลือ ข้าวเหนียวลูกสาวเขาหุงไปกินที่ทำงานน่ะมันเหลือ ไม่ใช่เหลือจากเขาคือแบบเขาเอาไปห่อเดียวแล้วมันเหลือไว้ห่อหนึ่ง แม่ก็เลยเอามา ปนกับข้าวเจ้า ลูกสาวบอกแม่เดี๋ยว หนูมีวันหยุดก่อนหนูจะพาแม่ไปซื้อหมู ถาม ซื้อหมูไปทำอะไรอีกอะแม่เบื่อละ กินแต่หมูกับไก่ แม่อยากกิน ปลาร้าของแม่แม่ก็กินไปว่า หนูจะพาแม่ไปซื้อ หมู เอามา ทำ หมูเด็ดตากพินมีเครื่องตากเนาะพินไม่ได้ว่านั่นหรอก ตากไปเอาไว้ให้หนูนะเขาว่า เขาบอกวันนั้นเขายังกินไม่อิ่มเลย เพราะวันนั้นอ่ะ พินทำหมูแดดเดียวก็ใช้เครื่องนี้แหละตากในบ้าน แล้วทีนี้ ลูกสาว กับเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนเขาละ แล้วก็น้องสาวน้องสาวของเพื่อน เขามาด้วย มากินข้าวด้วย นางก็ บอก แต่แม่ก็ทำกับข้าวไว้ให้เขาแล้วล่ะ นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทอดแม่ก็ไม่มีอะไรให้หรอกมีน้ำพริกเลย เขาจะทอดผัก ทอดไข่ กินกับน้ำพริก นี่เขาเปิดตู้เย็นก็ไปเห็นหมู ทีนี้ ลูกสาวก็เลยบอกว่าพี่ทอดให้หนูด้วย เอาหมูเนี่ย หนูจะเอาไปกินที่ทำงาน พี่ก็ทอดทอดทอดจนหมด ทอดจนหมดจน ไม่ไหวละทอดจนหมด ทีนี้ก็กินกันไปคุยกันไป แม่ก็เสือก <laughs> พิงก็เสือกมาพูด อ้าว อันจะกินหมูหมดเดี๋ยวก็ไม่มีไปที่ทำงานแบ่งไปที่ทำงานหรือยัง เบรกเพื่อเขาอะนะเพราะเขาก็เลย ยังงักโอ้โห ใช่เนอะเราว่าจะเอาไปที่ทำงานแต่มันนั่งกินกันกินกันหมด มันอร่อยแม่ แม่ก็ไม่ได้ชิมสักคำสักตอน ว่ามันเค็มหรือมันยังไง ทีนี้ เพื่อนก็บอกว่า เดี๋ยวหนู นั่นนะหนูจะ ให้ ขวัญเขา เอาหมูมาทำให้ตากให้หนูหน่อยนะแม่ทำให้หนูหน่อย ทำแบบเนี้ยรสชาติเนี้ย โอ้ย ก็เลยบอกว่า รสชาติแต่ละอย่างนี่นะบางครั้งแม่ก็แล้วแต่อารมณ์อารมณ์นึกอยากทำก็ทำอารมณ์ไม่นึกอยากทำก็ ทำไม่อร่อย น้องกอยบอกว่า แม่เขาจะทำอะไรเนี่ยเขาแล้วแต่อารมณ์เขาเนาะ ครับ เขาก็ทำถ้าเขาแบบ ทำแบบเหมือนขี้เกียจขี้เกียจก็ไม่อร่อย พูดง่ายๆว่าพิมไม่ค่อยกินหรอก พวกหมูพวกเนื้อพวกไก่อะไรเงี้ยมันยังไงอ่ะ ก็กินได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เต็มที่อ่ะ แต่ให้พินกินก็กินปลาเนี่ยแหละ ปลาได้เยอะ กินกับข้าวอีสานน่ะได้พ่อได้ แต่พ่อแม่พินไม่ใช่คนอีสาน แม่เป็นคนจีน พ่อเป็นคนไทยไทย100% แต่พินชอบกินปลาร้า ตั้งแต่ไหนมาแล้ว พ่อพินอ่ะ เขาจะทำ ปู่พินเนี่ย แกจะสับ ปลาร้ามั่งตำน้ำพริกปลาร้ามั่ง ทอดปลาร้าหลนปลาร้าทรงเครื่องอะไรเงี้ย หลนปลาร้ากับกะทิ ลมแรงเลย ลมแรงมากๆเลยเนี่ย พักเนี่ยลมแรง พิมไปอยู่กับเพื่อน อันที่เมืองไทยนะอัน ที่เพื่อนเป็นคนอีสานแท้แด่ เออเขาชอบกินปลาร้าโหน่ง เพื่อนทำงานด้วยกันอ่ะก่อนพินทำงาน โรงงานเป็นโรงงานพลาสติก เออพินทำงานโรงงานพลาสติกแต่ว่าพินไม่มีความรู้อะไรหรอกนะ คือเอา เพื่อน คนเนี้ย คนอีสานนี่แหละ คือเขาเอาพินเข้าได้ เพราะว่าเขาได้เขาเป็นอะไรอะ เมียของ เขาเรียกอะไรเลขาบอก เออ เลขานั่นก็เป็นหลานของผู้จัดการอีกที เอาพินเข้า เขาเป็นเพื่อนรักกันมากเลย ไปไหนไปด้วยกัน พอเขาแต่งงานเราก็ ไปงานแต่งเขาเหมือนกัน ไปงานแต่งเราก็ไปทำผมให้เจ้าสาว เพราะว่าเพื่อนพินอ่ะเขาเป็นเจ้าสาวเนาะทำผมให้เขา เขาจัดโต๊ะจีน แบบอาหารมันเยอะแยะไปหมดเลยพินตาลายกินไม่ทัน บางทีเรายังว่าเออถ้วยอันนี้อร่อยนะอันอะไรเงี้ย เลยเราว่าเดี๋ยวเราจะกินอีกเขายกไปเลย ยกไปเขาก็เอาเซตใหม่ขึ้นมา บอกอะไรวะ ก็เลย บอกเพื่อนว่าโอ้โหเขาเอาไปเลยนกไอ้นกเรากินไม่ทันเลยอะไอ้นกบอกไม่เป็นไรเราเก็บไว้ให้เธอแล้ว เพราะว่า เราต้อง คอยแต่งตัวให้เพื่อน เนาะ เขาให้แต่งตัวให้เขา เพราะว่า ตอนแรกอะมันไม่ใช่พินเป็นคนแต่งตัวหรอก ทีนี้เขาหาช่างไม่ได้ เขาหาแล้วแต่ช่างไม่สบาย ก็เลยเป็นพินทำ พินก็แต่งได้อยู่ แต่งหน้าทำผม ตอนเช้า ก็เปลี่ยนผม ก้าวเป็นผมมวยขึ้น แล้วก็ ตอนเย็น ก็จะถักเหมือนกับถักเปียแหละถักเปียเป็นกลางปลาลงมา โอ้ ลมแรงมากๆเลย กลัวเต็มเพนโอ้ ลมแรงต่อตา จะโดนลมเป่า ลมจะพัดตาไป อันนี้เราเก็บไว้กินต่อ เนี่ยเราอิ่มแล้วล่ะค่ะแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ